สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คนซื้อรถมีลุ้น ลดภาษีรถยนต์ 50% สูงสุดคันละ 100,000 ทุบอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย คาดกำลังผลิตปี 2563 เหลือ 1 ล้านคัน จาก 2 ล้านคันในปีที่แล้ว จนบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ต้องลดกำลังการผลิต กระทบแรงงานทั้งระบบหลายแสนคน ล่าสุด ค่ายรถยนต์ยื่นข้อเสนอผ่านสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เพื่อให้ภาครัฐเข้ามาดูแล นายสุพันธ์ มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า วันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ได้เข้าไปยื่นข้อเสนอแก่ภาครัฐ 3 ข้อประกอบด้วย 1. ขอให้เลื่อนบังคับใช้มาตรฐานยูโร 5 และยูโร 6 ออกไปก่อน จากเดิมที่จะมีผลในปี 2564 และ 2565 ตามลำดับ 2. ต้องการให้ภาครัฐลดภาษีสรรพสามิตรถยนต์ 50% ซึ่งจะทำให้รถมีราคาถูกลง ถือเป็นการกระตุ้นให้เกิดการซื้อรถยนต์ใหม่ ทั้งนี้ต้องเป็นรถที่ผลิตในประเทศเท่านั้น 3. มาตรการรถเก่าแลกรถใหม่ โดยประชาชนนำรถเก่าอาจจะมากกว่า 20 ปี มาแลกซื้อรถใหม่และรับส่วนลด 100,000 บาท ส่วนหนึ่งจะเป็นการลดมลพิษ PM 2.5 ด้านนายองอาจ พงษ์กิจวรศิลป์ นายกสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย เปิดเผยว่า ภาพรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเดือนเมษายนที่ผ่านมา ถือว่าลดลงมาก หากประเมินตอนนี้คาดว่าตัวเลขอาจจะเหมือนที่โฆษกกลุ่มได้แจ้งไว้คือ 1 ล้านคัน แบ่งเป็นขายในประเทศ 500,000 คัน และส่งออก 500,000 คัน จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจึงต้องมีข้อเสนอให้ภาครัฐเข้ามาช่วยดูแล เพราะไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์ที่ได้รับผลกระทบ แต่อุตสาหกรรมยังมี supply chain มีบริษัท SME ต่างๆมากมาย ที่ต้องการให้รัฐช่วยรักษาฐานเหล่านี้เอาไว้ ส่วนเรื่องแรงงานบริษัทต่างๆ ไม่ได้อยากให้เกิดการเลิกจ้าง เพราะแรงงานถือเป็นส่วนสำคัญในการผลิต โดยเฉพาะแรงงานภาคยานยนต์ที่ต้องฝึกฝน ใช้เวลาในการฝึกหลายปี ดังนั้นสถานการณ์ในตอนนี้คือการพยายามตรึงไว้ให้ได้นานที่สุด ด้านนายพชร อนันตศิลป์ อธิบดีกรมสรรพสามิตกล่าวถึงกรณีที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมยานยนต์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอท.เสนอขอปรับลดภาษีรถยนต์ 50% หลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ว่า กรมได้รับหนังสืออย่างเป็นทางการจากสอท.ในเรื่องดังกล่าวแล้ว แต่ขอพิจารณาในรายละเอียดของข้อเสนอดังกล่าวก่อนว่าเป็นอย่างไร ซึ่งตามหลักการแล้ว กรมสรรพสามิตพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทุกราย ดังนั้นจะเร่งพิจารณาเพื่อหาข้อสรุปให้ได้โดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตาม หากมองถึงเหตุผลของผู้ประกอบการรถยนต์ที่ระบุว่า ยอดขายในประเทศ และการส่งออกรถยนต์ชะลอตัวลงมากนั้น การช่วยเหลือด้านการลดภาษีรถยนต์ไม่ใช่ทางออกที่เหมาะสม เนื่องจากรถยนต์ที่ค้างสต็อกอยู่นั้นถูกเรียกเก็บภาษีแล้ว ดังนั้นคงต้องพิจารณาว่าหากจะต้องให้ความช่วยเหลือ จะต้องเป็นในลักษณะใด กรมจัดเก็บภาษีตั้งแต่หน้าโรงงานตอนรถยนต์ผลิตออกมาขายที่โชว์รูม หรือเพื่อรอส่งออกแล้ว ดังนั้นไม่รู้ว่ายอดขายของรถยนต์กลุ่มนี้ลดลง กรมจะช่วยอะไรได้ ดังนั้นต้องไปดูก่อนว่าข้อเสนอของเขาคืออะไร และเราจะช่วยอะไรได้บ้าง ซึ่งตามหลักการแล้วกรมอยากช่วยเต็มที่ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นเรื่องวิกฤต นายพชรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ